พี่น้องกันเดียวกันนี่ครับ ก็ไม่ได้ร้องไม่ได้หยังนี่ แล้วเขาบอกเท 23 นาทีแล้ว เอ้า ปกติมันบ่ทันได้เห็นอยู่ติ บ่พร้อมหยังจักอย่าง ลูก ผอ. มื้อนี้รัฐบาลเขาเจ้าจ่ายเงินเยียวยาให้ ก็พากันเอาพ่อแม่ผู้ปกครองมาเฮ็ดมาใช้ เอาหลักฐานการรับเงินมา เพราะว่าการจ่ายเงินมันต้องใช้หลักฐานไปยื่นไปตอบเขาว่าทางกระทรวงเขาจ่ายมาให้ รัฐบาลนายกเพิ่นมีนโยบายเยียวยาลงมาให้ อนุมัติเงินมาบ่น้อยล้าน คนละ 2,000 นักเรียนเท่าใดล่ะ จักแสนคน มันสิเท่าใด จักสิเป็นจักล้านบุเนี่ย จักร้อยล้านบุมาจ่ายให้ จ่ายให้แล้วก็ไปใช้เยียวยา ใช้รักษา ใช้สิ่งที่มันจำเป็น เพราะว่าเงินทองมันหายาก เขาเจ้าให้มาใช้มาจ่าย บ่แม่นเอาไปซื้อม้าสูบ บอกพ่อบอกแม่สู ผู้ใดสูบม้า อ้ายสู พี่น้องสู ไผสูบม้า บัดสิว่าไปซื้อม้าสูบ เงินจ่ายมาบัดของฟรีตัวนี้ บัดสิว่าบ่แม่นเด้ รักษาไว้ดีๆ ใช้จ่ายให้มันสมฐานะ ให้มันพอเพียงตั๊ว แฮ่งบ่มีเท่าใดก็แฮ่งก็ใช้ตื่มใช้ซะไปเกินโตไปก็บ่ได้ กลายเป็นฟุ้งเฟ้อไปอีก กลายเป็นฟุ่มเฟือยไปอีก การใช้จ่าย การรู้จักประหยัดมัธยัสถ์ มันขี้ร้ายแล้วเด้ จึงเขาได้เยียวยาบาดนี้ แสดงว่าเฮาขี้ร้ายลงไปอีก ปกติมันต้องบ่ได้เยียวยากัน คันฮู้จักเฮ็ด ฮู้จักพึ่งพาตนเอง ฮู้จักแนวนั้นแนวนี้ก็ไคแหน่ แต่ว่ามันเป็นภาพรวมของประเทศ เป็นหม่องใหญ่ ทุกคนก็สิเฮ็ดคือเฮาบ่ได้ เฮาก็สิเฮ็ดคือหมู่บ่ได้คือกัน ก็ต้องระวังไว้ ก็ต้องเบิ่งไว้ อันนี้เอิ้นว่าการเยียวยา การรักษา การเยียวยา บางเทื่อก็เบิ่งไอ้ก๊อปปี้พุ้น เกิบก็บ่มีใส่ ใส่เกิบแตะมา แมสก็บ่มี เกิบก็บ่มี โอ้ย จะมันอนาถาคักนี่แหละ เอาไปเยียวยา ไปเยียวยา ซื้อเกิบ ซื้อหยังใส่ ใส่ อนาถา อนาถะ แปลว่ายากไร้ยากจน เป็นผู้ยากจนบ่มีฮอดเงินสิซื้อเกิบใส่ เงินสิซื้อแมสใส่ก็บ่มี ไปหาซักเอาผ้าบังสุกุลนำบ้านผีป่าช้าที่มาผูก เขาเจ้าเผาถิ่มหลายอยู่ตั๊ว เอามาซักๆ เอาต้มน้ำร้อนลวกดีๆ ก็พอใช้ได้อยู่ เอายางฮัดๆ เอายางฮัดถุงแกงห้อยๆๆ ดีๆ ซุบ่เคยห้อยยางติ ฮัดท่านั่นท่านี่ก็เป็นแมสใส่เข้ามาคือกัน อันนี้ก็เป็นวิธีพึ่งพาตนเอง บ่ต้องไปว่าสิถ้าผู้นั้นผู้นี้มาเยียวยาจั่งสิเฮ็ดหยังได้ เฮาบ่เยียวยา เฮาก็เฮ็ดเจ้าของได้ รักษาเจ้าของได้ ดูแลเจ้าของได้ เอิ้นว่าพึ่งพาตนเอง อัตตาหิ อัตตโน นาโถ นี่ล่ะ เป็นจั่งซี้ละ อิหยังก็ได้ มันต้องรู้จักประยุกต์ใช้ รู้จักปรับตัว อยู่ในโลกของการเปลี่ยนแปลง ซุมบ่รู้จักปรับตัวก็จั่งซั้นแหล้ว นิสัยมาแต่เฮือนมาแต่ซานเป็นจั่งใด มาฮอดโรงเรียนก็เป็นจั่งซั้นนั่นตั๊ว เดี๋ยวก็เชิญผู้ปกครองมาอยู่นี่แหละ เคยเป็นลิงเป็นค่างอยู่ตั้งแต่อันเป็นเด็กน้อยประถมพุ้น ใหญ่ขึ้นมา มาขึ้นอันนี้ก็ปรับตัวบ่ทันได้เป็นนี่ ให้ลิโตนชาติเขา พากันลิโตนชาติหมู่นำ เบิ่งบักโทนบักอิหยังมันพาลูกน้องมัน นิสัยมันมาตั้งแต่ ป.1 ป.2 พุ้น นิสัยเด็กน้อยมันก็ติดตัวมา มันใหญ่บ่เป็น หมู่ในห้องก็ลิโตนชาติมัน สมเพชมัน ลิโตนชาติ ลิโตนหยังมัน หัวหน้าแก๊งเพิ่นว่าเด้ เพิ่นว่าเพิ่นเก่งซั่นเด้ มีลูกน้องหลาย ที่จริงน่ะมันอันปรับตัวบ่ทันได้ได้ มันเฮ็ดอิหยังบ่ทันได้เป็น มันก็เลยพยายามสิเด่นสิดังขึ้นมา มันปรับตัวบ่ได้ มันเรียนหนังสือบ่ทันได้ออก มันอ่านหนังสือบ่ทันได้ มันก็พยายามสิปรับตัว มันยังปรับบ่ได้ มันปรับตัวบ่เป็น เลยใช้นิสัยเก่า หมู่ในห้องก็ให้เกิดความสมเพชเวทนามัน ลิโตนชาติมัน ซุมหมู่ไปแห่ไปแหนนั่นก็คือกัน บ่แม่นมันสิดีเด้ ว่ามีอันคนกดไลค์ คนแชร์ คนหยังหลาย คือยังเห็นบ่ อิหยัง เป็นเรื่องอัน พระออกมาไลฟ์สดอิหยัง พระสมปองกับพระอิหยังหัวล้านๆ พระหยัง พระไพวันบ่ ไพวัน คนมาว่ากันมีจั่งซั้นจั่งซี้ มีคนเข้าไปเบิ่ง 200,000 คนจั่งซั้นจั่งซี้ มันก็แม่นอยู่ดอก มันก็ดีอยู่ดอก 200,000 คน แต่ว่ามันหังไปเป็นตัวชี้วัดว่าสิดีหรือบ่ดีก็บ่ได้ เพราะว่าหมาหัวบาดก็มี แมงวันบินตอม มีหนอนเต็มหัวเยอะๆ คือกัน เป็นแสนคือกัน สิว่ามันดี <laughs> มันก็บ่ได้ดี หมาหัวบาดก็บ่ได้ว่าดี คนติดตามหลายๆ คือกันนี่ล่ะ คนติดตาม คนแชร์ คนไลค์ คนนั่นคนนี่จั่งซี้ล่ะ คือหัวหน้าโทนจั่งซี้ล่ะ หมาหัวบาดก็เป็นจั่งซี้ล่ะ แมงวันตอมมึมยึมไป หรือว่านักโทษประหารเขาเจ้าก็เอาไปจั่งซี้ล่ะ มีคนแห่คนแหนหุ้มไป ตำรวจถือปืนครบ อาวุธครบมือแห่แหนไปคือกันเลย สิเอาไปประหารก็บ่ได้ต่างกัน เอาไปเข้าคุกไปหยังคือกัน ก็อย่าสิไปหลงมัน อย่าไปเบิ่งมัน มันโตชี้วัดมันบ่ได้ มันสิบอกว่า โอ้ย ไอ้โทนเป็นคนดี ตอนมีลูกน้องหลาย <laughs> จั่งซี้ บ่แม่นเด้ เขาสิเอาไปประหารก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เบิ่งเอา เบิ่งเรื่องราวของมันเอา เบิ่งสาระของมันเอา อย่าไปเบิ่งแค่เปลือกนอก ไปเบิ่งแค่รูปลักษณ์มัน รูปลักษณ์ภายนอก เบิ่งแต่รูปแบบมัน เบิ่งสาระ เบิ่งความเป็นจริงมัน เบิ่งเข้าไปถึงแก่นแท้ของมัน มันจั่งสิแม่น เฮ็ดอีหยังก็ได้ บ่แม่นว่าตั้งแต่เรื่องเงินเยียวยาดอก มันต้องย้ายมาไปนี่ล่ะ ไปเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน เรื่องของครอบครัว เรื่องของความเป็นอยู่ ความเป็นไป เรื่องของการปรับตัว เรื่องของการปรับตัวปรับใจไปซั่นล่ะ เยียวยาใจนำ บ่แม่นเยียวยาตั้งแต่กายซั่นตั๊ว แนวใดมันสิพอเยียวยาใจ เยียวยาจิตใจ เยียวยาความคิดความอ่าน ปรับปรุงตัวเองขึ้นนั่นแหละ แนวสิเยียวยา แนวสิควรสิเยียวยา เงินทองมันก็เยียวยาบ่ได้ดอกแนวหมู่นี่ คันบ่แม่นปรับตัว ปรับความประพฤติเจ้าของ ปรับนิสัยใจคอเจ้าของ ปรับสิ่งต่างๆ เจ้าของที่มันเฮ็ดอยู่เป็นชีวิตประจำวัน เคยมาสายก็ปรับตัว ไคแน่บ่ถืกแส อันนี้ก็ไคอีก แนวนั้นแนวนี้ก็เติมมันขึ้นไปอีก หลายอย่างขึ้นไปอีก ก็เยียวยาขึ้นไปอีก ก็ดีขึ้นไปอีก คันเยียวยาได้หลายก็ดีไปหลายไปหน้าขึ้นไป ก็พากันคิดพากันอ่านเอาแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็มีแนวมาเว้ามาว่าสู่ฟัง มีแนวเกิดขึ้นอยู่ซุมื้อซุเว็นก็ให้ได้เว้าได้ว่า สิ่งใดที่มันดีก็ว่าดีไป สิ่งใดที่มันบ่ดีก็ว่ามันบ่ดี ต้องแก้ไข ต้องปรับปรุง เติมๆ กันขึ้นไป มันสิค่อยดีขึ้นไปดอก ซุมผู้หญิงเฮ็ดดีแล้วก็เฮ็ดดีไป ตั้งใจไป แนวใดแนวเรียนเขียนอ่าน สูตรเรียนเขียนอ่าน ครูก็กำลังเร่งพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนให้ มื้อนี้ก็สิสรุปให้อีก สิได้เพิ่มเติมอีหยัง อันนี้ก็เป็นการพัฒนาขึ้นไปอีก เยียวยาครูขึ้นไปอีก เฮ็ดขึ้นไปอีก เพราะว่าช่วงนี้โรงเรียนปิดหลาย โรงเรียนก็ค่าเทอมก็บ่ได้ เขาปลดครูออกหลาย โรงเรียนอันที่เขาเจ้าเก็บค่าเทอมก็ได้ มันก็ยาก ไคแน่แต่โรงเรียนเฮาบ่ได้เก็บค่าเทอม บ่ได้เก็บค่าอิหยัง ก็เลยพออยู่พอฟังไป โรงเรียนอื่นก็ค่อย เด็กน้อยก็บ่ไปโรงเรียน ค่าเทอมก็บ่อยากจ่าย ค่าเทอมก็บ่จ่าย หรือว่าค่าเงินเดือนก็แพงขึ้น สูงขึ้น หลายขึ้นก็ว่าไปอีก อันนี้เขาเจ้าก็ค่อยปรับลดครูลงไปเรื่อย เฮ็ดให้มันดีขึ้นก็เป็นโรงเรียนเฮานี่ละ พัฒนาปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆ ก็สิค่อยดีขึ้นไป แนวนั้นแนวนี้บวกกันขึ้นไปก็สิดีขึ้นไป มื้อนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา ก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกถ้วนหน้ากันเทอญ เอา